ท่านให้ช่วยกันสอดส่องดูแลเรื่องทัศนียภาพตรงนี้เนี่ยเราก็ยังเชิญชวนเรื่องของกิจกรรมด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมีตารางกิจกรรมที่เราจะแจ้งว่าเราจะมาลงพื้นที่นะครับ รวมพลกันที่หน้าร้านแถวแถวหน้าร้านอ่างศิลานะครับ ช่วงประมาณ 9:30 น.นะครับทุกวันศุกร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามพวกเรานะเดี๋ยวเรามอบหนังสือกับทางห้างร้านข้างๆกันนะครับ
ของทางทีมสจในพื้นที่นะคะ เพื่อปรับภูมิทัศน์ของโซนกม.7 ถึงกม.9 ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าจะไปยื่นหนังสือที่ท่านท้องถิ่นจังหวัดนะคะ ให้ท่านขอความร่วมมือมาที่ท้องถิ่นอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเบื้องต้นท้องถิ่นเราก็เคยได้ประสานไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เป็นผลนะคะ ก็เลยจะต้องรบกวนทางจังหวัดเป็นคนดำเนินการแทนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรา
ตรงโซนบางพลีนะคะกม.12 ถึงกม.14 ด้วยนะคะ ก็จะเป็น2โซนที่เราจะทำให้เป็นโมเดลของจังหวัดสมุทรปราการเรานะคะ
เดี๋ยวเข้าร้านก่อน
เอาเลย นี่
ครับผมสวัสดีครับพอดีตอนนี้กำลังทำโครงการ
ขออนุญาตฝากเอกสารประชาสัมพันธ์ค่ะ
นะครับก็คือพวกผมก็จะ เนี่ยครับก็จะมี แขวงทางหลวงนะครับก็มาเก็บป้ายนะครับก็ขอความร่วมมือของห้างร้านนะครับถ้าเจอคนมาติดป้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ก็อยากให้ช่วยถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถหรือว่าถ่ายรูปขณะที่เขาติดอย่าง
ช่วยกันดูแลเก็บหลักฐาน
เพราะว่าเวลาที่เขาติดอ่ะเขาจะมาติดตอนกลางคืน
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
โรงงานก็อยู่พอดี
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราไม่มี
ครับ
ก็
รปภ
อ๋อค่ะก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์นะคะได้
ใช่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วบริษัทพอมีกล้องข้างหน้าอะไร
ครับ
กล้องน่ะส่วนใหญ่มันจะจับลงตรงประตู
อ๋อครับ
จับลงที่ประตูเลย
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ฝากประชาสัมพันธ์
ครับห
แถวนี้ด้วยนะครับ
ได้ ได้จ้ะ
รือมาร่วมโครงการกับเราได้ถ้าสนใจว่านะครับมา
ร่วมโครงการช่วยกันได้
ได้
ช่วยกันมันจะได้สวยหน้าร้านเราด้วย
เพื่อ
ค่ะ
นะครับครับขอบคุณครับ ติดไหม
สายสื่อสารวันก่อนอ๋อไฟฟ้าแกประสานให้ ตอนแรกเรานึกว่าสายไฟฟ้าไงเราแจ้งแกไป
นี่เราอยู่บริเวณหน้าบ้านเล็กไซส์2ก็ ก็ยังมีป้ายให้เห็นอยู่นะ
ป้ายใหญ่ๆเอามาแปะ หน้าบ้านหน้า ก็ได้แบบป้ายแล้วก็ขอความร่วมมือ ก็คือตรงนี้เนี่ย หน้าถนน ฟุตบาท
เนี่ยครับ
ป้ายมาติดเยอะๆ
คือเผื่อมีแจ้งเบาะแสหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรา ได้ใครมาติดถ่ายรูปไว้แล้วก็แจ้ง
มันจะได้ไม่บังรถทัวร์เข้าออกอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ฝากประชาสัมพันธ์แจ้งมาทางที่เอกสารที่เรายื่นไว้
เพราะสมมติว่าอย่างถ้าป้ายใหญ่ๆมาติดตรงเนี้ยเวลารถที่เข้าออกปุ๊บมันบังตรงนี้
ได้
อันตรายแล้ว
ยังไงช่วยเป็นหูเป็นตาให้พวกเราแล้วก็แจ้งทางกรมทางแล้วก็ทีมงานพรรคประชาชนเราด้วย ก็เราก็ยัง
ก็มันเป็นเราจัดโครงการกันก็มาเราแสดงความสุขตามในพื้นที่นะครับ
ถ้ามีอะไรก็ประสานคุณนัดถามคุณได้เลยครับโอเคครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเน็ตนิดนึงดีกว่า <laughs> ไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้ยินเสียง โอเค
ครับ รถโฆษณาครับชื่อนะครับพอดีตอนนี้พวกผมกำลังทำโครงการอยู่นะครับก็คือเป็นรักษาความสะอาดและภูมิทัศน์ทางเท้าแล้วก็ป้ายโฆษณานะครับ
ก็ดีครับ เดี๋ยวพี่แจ้ง
ก็คือ
ถ่ายเอกสารประชาสัมพันธ์
เบาะแสหรืออะไรก็ ได้ครับ
นะครับก็พวกเราจะจัดกิจกรรมกันก็คืออย่างเงี้ย
ได้นะ
9:30 วันศุกร์นะครับแต่ว่า ในหนึ่งในส่วนกิจกรรมคืออยากให้ภาคประชาชนอย่างพวกเราพวกพี่อะครับช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องหรือถ้ามีใครมาติดป้ายอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายภาพถ่ายอะไรเก็บไว้แล้วก็
ถ่ายรูปคนติดถ่ายป้ายทะเบียนรถอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แจ้งมาได้เลยที่เดี๋ยวเราจะให้ทางเจ้าของพื้นที่ก็คือแขวงทางหลวงไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ครับเพราะว่าอย่างเวลาพี่ขี่มอเตอร์ไซค์เวลามีป้ายบางตามหน้าซอยอะไรอ่ะอันตราย
ได้
หรือพี่ขี่ไปมันล้มลงมา
ใช่ก็ ทางหลวงมันมาเก็บปุ๊บมันก็มาติดตามตูดไปแบบเนี้ย
นี่แหละนี่เลยแสดงว่าเป็นผู้ประสบปัญหา
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าค่ะเราจะมีการลาดตระเวนก็จะแบ่งกันแขวงทางหลวงอาจจะ2 วันเรา2 วันเนี่ยค่ะ ถ่ายรูปติดป้ายกันเลยนะคะได้ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ยังไงรบกวนฝ่ายเอกสารประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
แล้วในนี้ก็ถ้าเกิดว่าเจอเบาะแสมีคนมาติดก็ติดต่อได้เลยนะครับ add ไลน์ได้ไหมพี่
ดูได้เลย
ได้ได้
add ไลน์ด้วย
ตัวอย่างก็จะเป็นด้านหลังนะครับ แบบว่าเฮ้ยเห็นรถมาจอดติดป้ายอยู่ที่ก็ถ่ายรูป
มันเยอะมากเนี่ยอย่างรถอย่างนี้มันเก็บไปปุ๊บมันก็ติดมาตามตูดมาแบบเนี้ย
ครับ
มันฉลาดมากพวกเนี้ย
แต่เราเลยต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ป้ายพวกนี้เวลาเดี๋ยวพวกผมเก็บเนี่ยเดี๋ยววันนี้
เออ
เราก็จะส่ง เราจะไปที่โครงการไปแจ้งความแล้วก็ไปแจ้งที่โครงการขอความร่วมมือกับเจ้าของป้ายเขา
โอเคได้
ว่าช่วงนี้จะไม่มาติด
ครับ
นะครับ
ได้ครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ครับ ครับได้
ฝากด้วยนะพี่
ยังไม่ถึงครึ่งทางแซนโนสนะคะ
ได้ได้เลย โอเค
ไปเอาน้ำมา
เรามาเก็บตรงนี้
ต่อ
แล้วรอบที่แล้ว
แล้วมีรถพยาบาลมาช่วย
ที่แล้วไปเข้าไปเลย
7 กม.9 ทั้งขาเข้าขาออกค่ะก็จะมีคนมาแอบลักลอบติดป้ายค่ะก็อยากให้ทางน้องเจ้าหน้าที่นะคะถ้าเห็นก็อาจจะถ้าเผื่อใครมีเวลานะคะก็อาจจะเก็บภาพให้เราสักหน่อยว่าตอนรถติดแล้วก็ป้ายทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะเอาที่สะดวกค่ะก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมเนาะเพราะว่าความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นได้ก็จากทุกคนที่ร่วมมือกันมันไม่สามารถสำเร็จได้จากใครคนใดคนหนึ่งนะคะก็ยังไงรบกวนฝากด้วยนะคะ
วันศุกร์หน้าผมมาใหม่
เพราะยังไงต้องคาดหวังนะเซเว่นเพราะ24 ชั่วโมง
บางทีเขามาติดรถผมไม่เห็นไงเนี่ยไปทีนึงเขาติดเสร็จแล้ว
ถ้าเกิดเจอหรืออะไรก็ช่วยบันทึกไว้นิดนึงแล้วก็แจ้งทางไลน์พี่พัฒน์ได้เลยแกเป็นสจเขตนี้อยู่
แล้วก็
แล้วติดตาม
เดี๋ยวเราจะประสานตำรวจแล้วก็จะขอ
ใช่
อำนาจตำรวจขออนุญาตกล้องเรา
ครับ
แต่ว่าเราต้องจำช่วงเวลาเนอะเพื่อให้มันแบบว่าดูข้อมูลได้ง่าย
ครับ
นะแล้วเราติดตามที่ล่าง
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
แล้ว ตรงนั้นวัดหลวงพ่อโต
เจอกันตอนเย็น
ที่นะ
เจอกันตอนเย็น
โอเค ผมไปดูตาม Google Map
รถจอดอยู่ไหน รถจอดอยู่ไหน อ๋อมาจอดรถตันแล้วเหรอ เราต้องข้ามนะ ข้ามเราเดิน ระวัง
เอกสารอยู่ที่
ก็เราเห็นว่าวันนี้นะทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งสจนะครับ ซึ่งก็ ภารกิจหลายงานจริงๆนะครับ นอกจากแคมเปญ บางพลี Tomorrow แล้วก็จะมีแคมเปญการทำงานอื่นๆอีกเนาะวันนี้ก็จะมีทั้งในเรื่องของการประชุมฉะนั้น ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายที่ตรงหน้า ตรงด้านหน้า บิ๊กซีเนาะหรือว่าตรงถนนเทพารักษ์กม 12 ถึง 14 นั้นก็ วันนี้งดภารกิจก่อน เพราะว่าทางทีมนั้นก็จะต้องไป มีเรื่องอื่นนะมีเรื่องอื่นมาแทรกก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็คงเจอกันช่วงเย็นเนาะเราก็คงไม่ได้ไปตามจริงๆแล้วหมายวันพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูว่า ว่ากันด้วยเรื่องอะไรเนาะแต่วันที่31นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ที่ แถวราชาเทวะเนาะ
สรุปให้ผมฟัง ตรงนี้ขอ background สิ ขอ background
ก่อนนะ
ไม่มีเลย
เอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวสรุปเลยใช่ไหมนิดนึงนิดนึง
โอเค พี่ชอนผู้ใหญ่ชอน
นี้นะคะเราก็มาเริ่มเก็บป้ายกันเป็นปกติทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะเริ่มจากเวลา 9:30 น.นะคะ จากฝั่งบางนาขาออกนะคะ ตรงหน้าร้านส้มตำนะคะ ร่วมกับแขวงทางหลวงสมุทรปราการนะคะ ซึ่งเราจะทำแบบนี้เป็นปกติทุกวันศุกร์นะคะ แล้วก็เราจะขยับขึ้นมาความเข้มข้นก็คือในเดือนหน้านะคะ เราจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนะคะ ก็คือเก็บภาพแล้วก็บันทึกวิดีโอนะคะ แล้วก็ให้ทางแขวงทางหลวงแจ้งจับปรับดำเนินคดีกับผู้ลักลอบติดป้ายเถื่อนที่เราเก็บกันนะคะ เพราะว่าการเก็บก็คือเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่เราอยากแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะเราเบื้องต้นก็จะมีทำหนังสือประชาสัมพันธ์นะคะ ผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณโซนนี้ทั้งขาเข้าขาออกนะคะ รวมถึงทางทีมเองจะทำหนังสือถึงท่านท้องถิ่นจังหวัดนะคะ ขอความร่วมมือพื้นที่ก็คือเทศบาลเมืองบางแก้วนะคะ มาร่วมมือกับทางแขวงทางหลวงสมุทรปราการร่วมกับพวกเราค่ะ เราจะมาช่วยกันปรับภูมิ ทัศน์ของสมุทรปราการนะคะ เราก็จะทำเป็นโมเดลก็คือบางนาตราดนะคะกม7ถึง9ทั้งขาเข้าขาออก แล้วก็จะเป็น โซนบางพลีนะคะกม12ถึงกม14ทั้งขาเข้าขาออกเช่นกันค่ะ
ครับ
งานฝากหน่อยครับ
ก็ จากวันนี้นะครับ จากที่เราลงรณรงค์นะครับ ผู้ประกอบการหลาย ๆ ภาคส่วนก็ ให้การตอบรับเราเขาก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงกม.7 ถึงกม.9 นะครับ ให้สะอาดขึ้น ให้ไม่รกลูกตาไม่เป็นทัศนอุจจาระนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาร่วมกัน ในการรณรงค์เก็บป้ายในรอบนี้นะครับ ยังไงเราก็จะอย่างที่พี่พัดบอกไปเราก็จะติดตาม แล้วก็ สัปดาห์หน้าครับ เราก็จะเป็นการเข้าตรวจปรับ แล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องภาคเอกชนทุกภาคส่วนที่จะส่งข้อมูลให้เรานะครับ ครับ
ไปเลยไปคุยไป เดี๋ยวเราจบนี้เสร็จปุ๊บ มีสองภารกิจ ให้พัดก่อนเพราะว่าสรุป ก็ ด้วยเราทีมไง อันที่สองก็ ไปแท็กซี่ ไปสำนักงานศาล
อยู่ไหนไม่รู้
ผมมองที่ฝั่งโน้นปะ
วัสดุมีกี่ป้ายนะ
ใบเดียว
นะ
ทำหน้าเนี่ยเอา นั่งแล้ว
พี่เกต แล้วก็เก็บไป
มาพี่มา ขยับมา
รถเดี๋ยวไปแท็กซี่เลย นี่เราการ
เจอกันที่ไหนนะ
ต้องมาด้วย
มาพี่ไม่ได้มาด้วยเหรอ
เยอะในการ ไปเก็บโอเค
เจอพี่เกณที่ไหนนะ
ร้านส้มตำ